ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก code ใน map All Star Tower Defense เนาะก็แบบนี้นะครับ ก็เพิ่งอัปเดตใหญ่ไปเนาะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าอัปเดตใหญ่หรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับทุกคนหรือว่ามันเปลี่ยนไปนานแล้วผมก็ไม่รู้เนาะนั่นแหละครับทุกคนเราจะมาแจก code กันนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้ผมเลยครับมา code ในอัปเดตใหม่นะครับมี2 code แค่นั้นนะครับใช่มีแค่2 code แต่ว่า code นี่เหมือนต้องรอเล่น200นาทีหรือเปล่า ไม่แน่ใจลองใส่ดูนะครับ อ๋อ นี่ไงทุกคนเราต้องเล่น ในเกมน่ะครบ200นาทีก่อนนะครับ ใช่ไหม200นาที ใช่ใช่น่าใช่นะครับ นี่นะครับเริ่มจะใส่ code ได้เนาะ เหมือนจะได้150 Stardust นะครับ แล้วก็ code ใหม่อะทุกคน อีก code หนึ่งนะครับเวล40ขึ้นไปนะจะใส่ได้ นี่ครับ ได้150 Stardust ก็ ประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับ code นะครับ ใช่ แค่นี้แหละ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ มี2 code เท่านั้น <laughs> ก็ถ้ามี code มาใหม่เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ อันนี้เป็น code มาใหม่เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ให้ผม เจอกันคลิปต่อไปทุกคนให้มีเนาะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ